สวัสดีค่ะ สาวรัตน์ บ้านนาเนาะค่ะ วันนี้สิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้มากับบ่าวต้นบ่าวกรกับน้องนัทเนาะค่ะ บ่าวคนหล่อศิลาลาดเข้ามานำกันหมดนี่สามช่อง <laughs> ค่ะ อันนี้เฮาเข้าป่ามาพ้อแล้วพี่น้อง หลายอยู่ค่ะ ไอ้กรเห็นหลายบ่ค่ะ
เยอะ
คนเยอะเลยไอ้กรแล้วว่ะเบิ่งค่ะ เห็นหลายอยู่ก่อนแล้วว่ะ กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ ว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ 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 พี่นะ มันก็สิเบิด เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งก่อนค่ะ ยังมาเก็บนำกันนะ นู่นมันก็สิออกยาวๆไปพุ่นค่ะพี่น้อง พุ่น เป็นหัวตุปุตุปีอยู่ค่ะ ออกยาวไปข้างในเลยค่ะ กำลังโผล่ประมาณนี้ค่ะ เปิดให้เบิ่งเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ แนมเบิ่งบ่เห็น <laughs> นี่ค่ะ มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ มีดอกงามๆอยู่ค่ะ ดอกสีสวยค่ะ อ้าว ขอดอกงามๆ
ครับ ดอกสวยๆครับ เป็นหมู่เยอะมาก งามๆ
โอ้หลายอยู่ต้น หลายอยู่ค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ถือกลมเนาะ มันขึ้นเป็นกลุ่มเลย เพิ่นถือกลมเพิ่นก็เลยสิเหี่ยวๆแหน่จักหน่อยค่ะ คันแม่นยามมื้อเช้านี่สิงาม
ที่ตรงนึง
นี่ค่ะ พูนพูนพูนโอ้เบิ่ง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  เนี่ยเบียดกันโอ้แผ่นดินแยกค่ะพี่น้องพุ่นสองนอนน่ะยังไม่ทันได้ขึ้นอยู่เหี่ยวแล้วพี่น้อง
สองดอก
เจ็บใจเสียดาย
สองหนอ
สองนอนเรากำลังขึ้น ดอกเล็กๆดอกจีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะอู้พุ่นน่ะเสียดาย เพิ่นถือกลมค่ะ
มา อืม
รถอีก อ๋อพุ่นน่ะ พี่ค่ะพี่น้องเฮามาพ้ออีกแล้วค่ะอีกกลุ่มหนึ่งเนาะมีอยู่ประมาณ 4-5 ดอกแต่ว่าก็สิเริ่มเหี่ยวๆแหน่จักหน่อย มาค่ะมาเก็บนำกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเฮา หาในป่ามื้อนี้เฮามาหาในอยู่ในอันป่ายางเนาะค่ะ มาบ่าวต้นบ่าวกรแล้วก็อัน น้องนัดเนาะ ท้าวขลอศิลาลาดค่ะเพิ่นอันมื้อนี้มานำกันค่ะคุณแม่ก็มาอยู่แต่ว่าคุณแม่เราเลี้ยงน้องอันดาอยู่ข้างนอกค่ะบ่ได้เข้ามานำค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเก็บนำกันค่ะพี่ดอก งามๆอยู่ค่ะ คันมาพ้อตอนเช้าเลย แต่ว่าตอนนี้หังเริ่มเหี่ยวแล้ว ออกหลายอยู่ค่ะ ที่ออกยาวมาฮอดบ่าวกรพี่ค่ะ พี่เพิ่นขึ้นมาทางพี่
งามเลย
นี่ แต่ว่านี่เพิ่นขึ้นโดนลมเนาะ ก็สิเหี่ยวแน่แล้วค่ะ เนี่ย แต่สมัยเฮาพ้อยามเช้าก็สิงามอยู่ แต่อันนี้ก็งามอยู่ ยังได้อยู่ นี่ค่ะ หลายอยู่ค่ะ
ไหนอะ เนี่ย
โอ้ โอ้ มันมาย่างหาในป่ายางคือเก่าค่ะพี่น้อง พ้ออยู่ไหวก่อน ก่อนเราพ้อแล้วพี่น้อง ใส่ ใส่ ข้ายางกับสิตาล่าเนี่ยจังน้อยเด้อพี่น้อง โอ้ มีแนวกินไปแล้วตอนนี้ อยู่ในป่ายางโล่งๆ พี่น้อง ว่าก่อนกับน้องนัดแล้วย่างหาอยู่ เราไปหากันไปตามนี้เนาะ มานำกัน ไปกับพี่น้องเฮา เดินทางออกจากป่ากันเนาะค่ะ เริ่มสิค่ำแล้วเนาะ เพิ่นมาต้นกระบางก่อน แล้วออกไปก่อนแล้ว แล้วย่างฮอดพุ่นละ เหลือแต่น้องนัด อันศิลาลาดเราก็ย่างไปก่อน นี่ค่ะ อันนี้มากับคุณแม่อยู่ค่ะ แต่ว่าคุณแม่เราเลี้ยงน้องอันดาอยู่พี้เนาะ เลี้ยงน้องอันดาอยู่พี้ คุณแม่ คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้ มื้อนี้ให้อันชิวๆเลยค่ะ เลี้ยงหลาน <laughs> อันดา สวัสดีค่ะกะลูก น้องอันดาสวัสดีค่ะละไป น้องอันดามาหยังค่ะมื้อนี้
อันดามาหยัง
นู่ <laughs> มื้อนี้ให้คุณแม่อันชิวๆจักหน่อย เพราะว่ามาค่ำแล้วเนาะ ก็เลยอันบ่ได้ให้ออกไปลุยนำ เลี้ยงหลานค่ะ มาค่ะพี่น้อง นี่ผลงานของเฮาเนาะ ก็บ่ได้หลาย ได้พอแกงหนึ่งค่ะ เนี่ย เพราะว่าเฮามาค่ำแล้ว เดี๋ยวสิแกงแลงเลย แม่นแล้วบ่า
หอม
หอม หอมเห็ด มาแล้วครับ
หอมเห็ด
นะคะ หอมเห็ด สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิพาไปลุยใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอันดา ว้าย ลูกสาวค่ะ <laughs> น้องนัทสวัสดีครับ สวัสดีครับ